ป้าอันนี้กะเพราเป็ดก็มีนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับกะเพราเป็ด
ป้าอะไรมั้งได้ยัง ใครยังไม่ได้ครับ
สองถุงเท่าไหร่ลูก60 บาทจ้าถุงละ30
60 บาทจ้ะ
กะเพราเป็ดย่างครับ
เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์บ้าน
น้าอะไรครับ ไม่มีครับ80 บาท แล้วก็อะไรเพิ่มครับอันนี้กะหล่ำอันนี้กะเพราเป็ดกุ้งทอดมะขาม ได้ครับ
นี่เพิ่งขึ้นใหม่ๆลูกค้าสั่งเลยครับ
หวานไปยืนข้างพ่อ
<laughs>
ไปข้างพ่อไป
ฮะอ๋อ
ไปข้างพ่อไป
จะแถวไหนพี่มาจากไหนครับเนี่ย คลองสี่ครับนี่ลูกค้าติดตามมาครับ
เอาอะไรเพิ่มไหมครับ น้าอะไรเพิ่มไหม ได้อ่ะฝั่งนี้เลยโอ้มา
โอ้เมนูกุ้งคั่วพริกเกลือหมดแล้วฮะ
อันนี้ 80 เป็น 180กะเพราเป็ดนะครับ
กะเพราเป็ดมาแล้วครับ
กะเพราเป็ด50 บาทจ้ะ
180จ้ะ
ขอบคุณครับ ปลาอะไรครับ เป็ดนะ
กะเพราเป็ดมาอีกแล้วครับ
กะเพราลิเวอร์
<laughs> เป็ดมาแรงครับพี่
ชัวร์ชัวร์
กะเพราลิเวอร์พูลเหรอไม่ใช่
นี่แฟนผีครับ
เอาแฟนผี
แฟนแมนยูครับแฟนแมนยู
อ๋อ
ชอบมากเลยกะเพราเป็ด
กะเพราเป็ด วันนี้กุ้งคั่วพริกเกลือหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วครับ
ทำกี่รอบครับ
วันนี้ทำแค่2 รอบพี่วันนี้กุ้งไซส์ใหญ่
สองรอบโหหมดแล้วครับนี่เพิ่ง4 โมงนิดๆนะครับกุ้งคั่วพริกเกลือหมดแล้วนะครับ
50 บาทจ้า
ต้องรีบมาใช่ครับ <laughs> นี่ลูกค้าครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับผมนี่การันตีจากลูกค้าประจำนะครับขอบคุณมากครับ เท่าไหร่ครับ
50 บาทจ้าพี่ ป้าอะไรครับ
เอากุ้งให้ยายถุง
ได้ครับกุ้งมะขามนะป้า กุ้งมะขามนะ
กุ้งมะขามน่าทานมากครับ
ไม่มาขายเขายายเคยซื้อเขา
ครับ
ลูกค้าประจำ
ยายก็ลูกค้าประจำนะครับ
50 บาท
ป้าอะไรดีครับดูกันครับ
เอาปลา
พะโล้ก็เด็ด
นะครับ
อันนี้ปลาอะไร
อันนั้นเป็นหมูครับ
เอาปลานี้
40 บาทจากที่อะไรครับ
นี่ครับลูกค้าก็มานะครับทยอยมาแล้ว วันนี้กุ้งคั่วพริกเกลือ2 รอบหมดแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาปลากับไข่พะโล้ ไข่ลูกเอ๋ย
พี่อะไรพี่
วันนี้ไม่มีเอาค่ะ
พี่อะไรครับ
เป็นไข่พะโล้ค่ะ
ฮัลโหลนะครับ
เอาเรียกกันไข่มะขาม
เอาแต่ไก่กับไข่นะ
ต้องสองอย่างค่ะไข่ เป็นร้อย
เป็ดย่างครับ
ว้าวอันนี้ก็น่าทานครับ กุ้งซอสมะขาม
ตอนนี้ถุงเท่าไหร่
อันไหนครับบางอย่าง40บางอย่าง50ครับราคาไม่เท่ากันจะ ดูกันได้ครับของพี่90 บาทครับเป็ด50 บาท พะโล้40 บาท พี่อะไรบ้างครับ สั่งได้เลยครับ
ดูกันครับพี่
ครับผม ของพี่90 บาทแล้วปลา50 บาท เกี๊ยวหวาน40 90 บาทจ้า
นะครับให้ดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ขายดีทุกวันจริงๆครับ
พี่อะไรดี กะเพราเป็ด ราข้าว โอเค
ข้าวใส่โฟมนะพี่
หวานราข้าวใส่จาน พี่อะไรครับสั่งได้ครับ